วันนี้รวมมิตร ชาแนล ป้าจำรัสจะกินข้าวเช้าจ้า วันนี้หาอาหารไม่ได้ ไม่รู้จะซื้ออะไร แม่ค้าก็ไม่วิ่ง ฝนตกหนักเลยเมื่อคืนเนี้ย ได้มะเขือ ตำพริกมะเขือ ซุปมะเขือ แกงส้มฟักทอง ใส่ข้าวโพด มื้อนี้มากินข้าวนำกันเนาะ ซุปมะเขือ อร่อย อร่อยเด้มื้อนี้ บ่ได้กินหลายมื้อแล้ว นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ มื้อนี้ มาเด้อ มากินนำกัน ผักก็มีหยังดอก มีผักกาด มีผักชี มีถั่วกาดขาว ฝนตกรถกับข้าวบ่แล่นเนาะ อยู่ใกล้ถนน เสียงรถก็รบกวนแน่เนาะ ขออภัยหลาย ฝนตกห้ำดอกหมกม่วง โอ้ยเมื่อวานก็ตกแห้งแล้วเมื่อคืนตกแห้งกว่า กลางเว้นอีก อำเภอไผ่สาลี ข้าวก็ฮ้อนเหลือเกิน แกงเลียงข้าวโพด ใส่ผักทองโอ้ยมันดีจังเลย ผักกาดเจียวก็ปลูกเอง แม่รัดปลูกเอง แกงส้มกินเรื่อยอร่อยดี ติดมือจะน้าเขา ลองไปเฮ็ดกินมันเด้อพี่น้องเอ้ย ซุปบะเขือน่ะอร่อยข้าวเหนียวร้อนๆ ซุปก็บ่ยากดอก ใส่ปลา ปลาทูก็ได้ ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้า เสียงรถขายพวกส้มผลไม้
เรามาขายกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนแล้วจ้า ไม่ต้องไปหิ้วให้หนักให้ไกลกันเลยจ้า ส้มหวานสีทองนะจ๊ะสดสวยจากสวนเลยจ้า3 กิโล 50 บาท 6 กิโล 100 บาทจ้า2 กิโล 50 บาทแล้วก็มีนะจ๊ะวันนี้ นะจ๊ะส้มหวานสีทองจ้าสดๆจากสวนเลยจ้า วันนี้เราขายกันถูกๆนะจ๊ะ3 กิโล 50 บาทจ้า3 กิโล 50 บาท 6 กิโล 100 บาทจ้า2 กิโล 50 บาทแล้วก็มีนะจ๊ะวันนี้ เรามาขายกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนแล้วจ้า ไม่ต้องไปหิ้วให้หนักให้ไกลกันเลยจ้า ส้มหวานสีทองนะจ๊ะสดสวยจากสวนเลยจ้า3 กิโล 50 บาท 6 กิโล 100 บาทจ้า2 กิโล 50 บาทแล้วก็มีนะจ๊ะวันนี้ นะจ๊ะส้มหวานสีทองจ้าสดๆจากสวนเลยจ้า วันนี้เราขายกันถูกๆนะจ๊ะ3 กิโล 50 บาทจ้า3 กิโล 50 บาท 6 กิโล 100 บาทจ้า2 กิโล 50 บาทแล้วก็มีนะจ๊ะวันนี้ เรามาขายกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนแล้วจ้า ไม่ต้องไปหิ้วให้หนักให้ไกลกันเลยจ้า ส้มหวานสีทองนะจ๊ะสดสวยจากสวนเลยจ้า3 กิโล 50 บาท 6 กิโล 100 บาทจ้า2 กิโล 50 บาทแล้วก็มีนะจ๊ะวันนี้
ท้องก็เต็มจังอยากเพื่ออยู่ ชอบกินเมื่ออย่างไรพี่น้องนะ แซ่บ อิ่มแล้ว ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าเนี่ย ตำพริกมะเขือข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บ แกงส้มก็แซ่บดี มันแค่นี้เนาะ แล้วมื้อหลังสิหาแนวแซ่บๆ มาให้กินนำใหม่อีก <laughs> ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าจำรัสแหน่เด้อ สิได้หาแนวมาเฮ็ดให้ พามาเฮ็ดมากินให้เบิ่งอีก เดี๋ยวมื้อหลังป้าจำรัสสิผ่ากุ้งให้กิน ตอนนี้ไปดักกุ้งติดเรื่อยกุ้งอะ แต่ยังบ่ทันได้ผ่ากินสักที เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดกินให้เบิ่ง แค่นี้ก่อนเนาะมื้อนี้